ครับ
ฮัลโหล
ขอใหม่ได้ปะ
โอ้ย
อย่าลืมเอาของเราให้นะ
อะไรชื่ออะไรเนี่ย
AKARA อ่ะ
ไปคนไหนดีว่า เอาคนนี้แล้วกัน
ของหยกได้เพิ่มแล้วเดี๋ยวของอะไรวะ
ตกลงวันนี้จะเปิดให้คนโดเนทหรือเปล่านี่
อัลต้าคง
ครับ
โอเคเรียบร้อย แล้ว โอ้รู้รู้ ใครวะ
อ่ะฮัลโหลได้ยินป่ะ
ได้ยินได้ยิน ใครโทรมาเมื่อกี้
ผมโทร
อ๋อ เดี๋ยวขอใหม่ได้ปะ ทุกคนขอใหม่ได้ปะฮาริมะ
เออ
ชัดเลย
ผมจะต้องไปแล้ว